สวัสดีครับ อยู่กับผมกุนซือตัวลายคนดีคนเดิมครับ และวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกระแสนะครับสามคู่ด้วยกันนะครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ คัดมา สาม คู่นะครับที่เป็นคู่กระแสนะครับ มีคู่แรกครับเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี คู่ที่สองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธคู่ที่สามครับสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับสามคู่นี้นะครับทัศนะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับกำแพงที่เปิดมาเนื้อผ้านะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ควรเชียร์ไปทางด้านไหนได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ไปฮะไม่รอช้าครับเริ่มจากคู่แรกกันเลยนะครับผมเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของเชลซีไปเยือนนะครับเปิดกำแพงใส่ด้วยนะครับอยู่ที่กำแพงหนึ่งลูกนะครับแล้วก็อีกกำแพงนึงครับ อีกกำแพงนึงเนี่ยจะเป็น ศูนย์จุดห้าทับหนึ่งนะครับคู่นี้นะครับกำแพงไหนน่าเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อผ้ากันเลยนะครับสำหรับทางด้านของเชลซีกับเอเวอร์ตันนะครับ คู่นี้ขออนุญาตดู head to head ก่อนนะครับ head to head เนี่ยล่าสุดต้องบอกว่านะครับเชลซีเนี่ยถล่มยับเลยนะครับในบ้านของเชลซีนะครับถล่มเอเวอร์ตันไป หก ประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อวันที่ สิบหก เดือน สี่ สองพันยี่สิบสี่นะครับก็เมื่อประมาณ เจ็ด เดือนที่แล้วได้นะครับโดยประมาณนะนะครับ head to head ล่าสุดเนี่ยโอ้โหแตกต่างกันมากนะครับแต่ถ้าดูจากห้านัดล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันมาต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสูสีนะครับห้านัดล่าสุดนะครับเอเวอร์ตันสามารถชนะเชลซีไปได้สองเกมนะครับแล้วก็เชลซีเนี่ยสามารถชนะเอเวอร์ตันมาได้สองเกมเช่นกันนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับนับจากห้านัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับอ่า head to head โดยรวมนะครับถือว่าสูสีกันนะครับผมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยอย่าลืมว่าเชลซีนะครับถล่มทางด้านของเอเวอร์ตันไปหกประตูต่อศูนย์เลยนะครับแต่ว่าเป็นฟอร์มในบ้านนะนะครับส่วนนะครับคู่นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูฟอร์มหน่อยนะครับว่าเชลซีเนี่ยนะครับที่เปิดกำแพงมาเนี่ยนะครับหนึ่งลูกเนี่ยจะสามารถข้ามกำแพงได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูจากฟอร์มกันเลยนะครับเริ่มจากฟอร์มเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับเอเวอร์ตันนะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับห้านัดล่าสุดในทุกรายการเนี่ยสามารถชนะมาได้แค่เกมเดียวนะครับถึงแม้ว่าแพ้แค่เกมเดียวเหมือนกันแต่ว่าเสมอเนี่ยไปถึงสามเกมรวดเลยนะครับเออฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยดีนะนะครับถ้าดูจากในทุกรายการส่วนวันนี้ต้องเล่นในบ้านครับฟอร์มในบ้านเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหฟอร์มในบ้านก็ถือว่าไม่ได้แย่นะนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากเช่นกันนะครับห้านัดล่าสุดครับถึงแม้ว่ายังไม่แพ้ใครนะครับกับฟอร์มในบ้านเนี่ยแต่ว่าเสมอไปแล้วถึงสามเกมรวดนะครับชนะเพียงแค่สองเกมเท่านั้นเองนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนกันบ้างครับมามืดนะฮะตอนนี้อยู่อันดับที่สองของตารางครับเชลซีนะฮะฟอร์มโดดเด่นมากๆนะครับฟอร์มดูฮะห้านัดล่าสุดนะครับโอ้โหไม่ใช่ห้านัดแล้วนะครับแดงเถือกเลยตอนนี้เนี่ยขออนุญาตนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นัดล่าสุดในทุกรายการยังไม่แพ้ใครครับเสมอไปเพียงแค่สองเกมนะครับที่เหลือเนี่ยชนะรวดเลยนะครับย้ำว่าสิบเอ็ดนัดล่าสุดในทุกรายการครับ โอ้โหฟอร์มดูดีมากๆครับสำหรับทางด้านของเชลซีฮะส่วนวันนี้ต้องไปเยือนครับขออนุญาตดูฟอร์มไปเยือนหน่อยนะครับฟอร์มไปเยือนก็ไม่มีผลครับถ้าวัดจากห้านัดล่าสุดนะครับยังไม่แพ้ใครเช่นกันครับชนะมาทั้งหมดสี่เกมรวดครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะฮะโอ้โหฟอร์มโดยรวมนะครับของทั้งคู่นะครับต้องบอกว่าเชลซีเนี่ยดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะฮะอืม แล้วก็วันนี้นะครับ ต้องไปเยือนนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีผลนะครับเปิดกำแพงมา ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง เนี่ยยังไงก็หวานเจี๊ยบแต่แน่นอนว่าน้ำต้องแห้งแน่นอนนะครับกำแพงหนึ่งลูกนะครับถ้าจะไปเนี่ยผมก็มองว่าลุ้นไม่เหนื่อยนะครับสองลูกห่างยังไงวันนี้เชลซีก็ทำได้ครับเออ นะครับโอ้โหด้วยฟอร์มตอนนี้ของเชลซีนะครับแล้วก็วัดกับเอ่อฟอร์มของ เอเวอร์ตันนะครับถึงแม้ว่าดีก็โอ้โหยังดีไม่พอครับถ้าดูจาก head to head ด้วยครับล่าสุดเนี่ยโอ้โหถล่มไปเอเวอร์ตันไปหกประตูต่อศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเชลซีนะครับยังไงก็ มองข้ามไม่ได้จริงสำหรับสายนักลงทุนนะครับสำหรับคู่นี้ก็โอ้โหมองง่ายมากครับเชลซีนะครับจัดไปครับพี่น้องครับส่วนคู่ที่สองกันเลยนะครับไปกันแบบเร็วๆนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับคู่นี้นะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้เปิดกำแพงใส่มา ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับจะออกหน้าไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อผ้ากันเลยครับ เริ่มจากเหมือนเดิมครับ head to head นะ head to head เนี่ยล่าสุดเนี่ยทั้งคู่เพิ่งเจอกันมาเมื่อประมาณเจ็ดเดือนที่แล้วเหมือนกันนะครับโดยประมาณนะครับเล่นในบ้านของบอร์นมัธครับเมื่อประมาณเจ็ดเดือนที่แล้วนะครับ วันที่สิบสี่เดือนสี่ สองพันยี่สิบสี่นะครับก็ลองไปนับดูนะครับเล่นในบ้านของบอร์นมัธนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็บุกมาเยือนแบ่งแต้มไปได้นะครับสองประตูต่อสองนะครับถ้าดูจากห้านัดโดยรวมที่ทั้งคู่เจอกันมาล่าสุดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถชนะไปได้นะครับสาม สามเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเสมอกันหนึ่งเกมนะครับ Head to Head โดยรวมแล้วนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่านะฮะ อ่านะครับส่วนฟอร์มในตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล่นในบ้านด้วยจะข้ามกำแพงได้หรือเปล่านะครับ โอ้ต้องบอกตรงๆนะตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผีเข้าผีออกแล้วก็อยู่ในช่วง ทดลองนักเตะด้วยนะครับอาจจะมีการ rotation อีกก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ารายชื่อช่วงนี้เนี่ยนะครับเซอร์ไพรส์มากนะครับล่าสุดก็โอ้โหอังเดโอนาสำรองแล้วก็แรดฟอร์ดไม่มีชื่อนะครับจะขายทิ้งแล้วด้วยนะครับคานาโชก็เพิ่งได้มาเป็นตัวสำรองนะครับแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงนะครับสำหรับทางด้านของคานาโชตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังหาแผนที่ลงตัวไม่ค่อยได้นะครับอ่ะนะครับคร่าวๆส่วนฟอร์มตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่าอยู่ในฟอร์มที่แย่เลยนะครับห้านัดล่าสุดในทุกรายการเนี่ยชนะมาได้แค่สองเกมนะครับแพ้ไปถึงสามเกมนะครับส่วนวันนี้ต้องเล่นในบ้านนะครับฟอร์มในบ้านก็ไม่ได้แย่นะนะครับห้านัดล่าสุดกับฟอร์มในบ้านเนี่ยชนะมาทั้งหมดสี่เกมรวดนะครับล่าสุดเพิ่งไปแพ้ให้กับ Nottingham Forest นะครับสามประตูต่อสองนะฮะอืม เดี๋ยวดูจากโดยรวมนะครับฟอร์มก็ไม่ได้แย่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูทางด้านของทีมเยือนกันก่อนบ้างครับทีมเยือนบอร์นมัธครับบอร์นมัธเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ไม่ได้แย่เหมือนกันนะครับห้านัดล่าสุดในทุกรายการเนี่ยชนะมาสามเกมนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ต้องไปเยือนนะครับฟอร์มไปเยือนก็นะครับผมไม่ได้ แย่มากแต่ก็ไม่ได้ดีมากเช่นกันนะครับห้านัดล่าสุดนะครับชนะมาได้แค่สองเกมนะครับแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับฟอร์มโดยรวมถ้าวัดกันเนี่ยนะครับ พอวัดกันได้ครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับณตอนนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับเล่นในบ้านของแมนยูที่ฟอร์มก็ไม่ได้แย่นะนะครับดูฮะ อ่าโดยรวมก็ไม่ได้แย่นะครับถ้าดูจากเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยล่าสุดเพิ่งมาสะดุดแพ้นะครับแปดนัดล่าสุดเนี่ย เพิ่งสะดุดแพ้แค่เกมเดียวนะครับกับฟอร์มในบ้านที่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยกำแพงเปิดมาแค่ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับเจอกับบอร์นมัธ เนื่องด้วยนะครับ คุณภาพนักเตะนะครับ แล้วก็คุณภาพของทีมนะครับผมก็ยังคงเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีมุมเสมอนะครับแต่ไม่ถึงกับแพ้นะครับแต่ถ้าใครลุ้นนะครับ เชียร์ด้วยใจรักนะนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับยังไงแมนยูก็ยังคงเชียร์ได้นะครับเผลอๆนะครับสองเม็ดห่างนะครับผีเข้ามาก็เป็นได้นะครับผมอ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็ผมนะฮะ เชียร์ไปนะครับแต่ใครที่จะเชียร์บอร์นมัธก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้นะอืม คู่นี้ต้องบอกตรงว่าเป็นบอลสามหน้าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีโอกาสที่จะแพ้นะครับแล้วก็ทางด้านของ บอร์นมัธนะครับก็มีโอกาสที่จะเฉือนชนะไปได้นะครับมุมเสมอก็มีเหมือนกันสำหรับคู่นี้นะนะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมยังคงเอียงไปให้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับคู่นี้นะ นะครับ อ่ะนะครับสำหรับคู่นี้ก็มองไปทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมส่วนคู่ต่อไปเลยครับ คู่ต่อไปนะครับก็เป็นคู่ของสเปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลคู่นี้นะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าสเปอร์วันนี้นะครับ วันนี้เป็นพระรองด้วยนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับทีมเยือนเปิดกำแพงใส่มา ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็อีกกำแพงนึงครับ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับเนื้อผ้าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับล่าสุดเนี่ยสเปอร์ก็เพิ่งชนะนะครับแบบบุดหวิด นะครับมานะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ก็แพ้ไปนะครับผมสี่ประตูต่อสามนะครับอ่ะนะครับมาดูกันหน่อยครับว่าสเปอร์กับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้จะออกหน้าไหนได้บ้างนะครับดูจากฟอร์มเลย นะครับ อ่านะครับดู head to head กันก่อนนะครับลิเวอร์พูลนะครับกับสเปอร์เนี่ยเจอกันมาล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ห้าเดือนห้า สองพันยี่สิบสี่นะครับก็เมื่อประมาณ เจ็ดเดือนที่แล้วนะครับเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลก็สามารถชนะไปได้นะครับสี่ประตูต่อสองนะครับแล้วก็ดูจากห้านัดล่าสุดเนี่ยนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับสามารถชนะสเปอร์ไปได้นะครับสามเกมนะครับแล้วก็แพ้กับสเปอร์เนี่ยหนึ่งเกมเสมอกันหนึ่งเกมนะครับห้านัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับ อืมโดยรวมแล้วนะครับลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับ ในทางด้านของ head to head นะครับ ส่วนนะครับมาดูฟอร์มวันนี้กันหน่อยนะครับว่าทางด้านของสเปอร์นะครับจะ ลังไว้ได้หรือเปล่านะครับสเปอร์นะครับดูจากฟอร์มก่อนเลยนะครับห้านัดล่าสุด ในทุกรายการเนี่ยสามารถชนะมาได้สองเกมแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับสามนัดล่าสุดก็ยังไม่แพ้ใครนะครับเริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับไก่เดือยทองส่วนฟอร์มในบ้านนะครับก็โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าหวังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้นะสำหรับทางด้านของสเปอร์นะครับห้านัดล่าสุดในฟอร์มในบ้านเนี่ยนะครับสามารถชนะมาได้แค่เกมเดียวแพ้ไปสองเสมอไปสองครับโอ้โหเก็บชัยในบ้านได้แค่เกมเดียวจากห้านัดล่าสุดครับ โอ้โหนะครับส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลกันบ้างครับ ลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงของตารางวันนี้นะครับ จ่าฝูงนะครับทำฟอร์มได้ดีมากๆนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับอืมเสมอแค่สามเกมนะครับที่เหลือเนี่ยชนะรวดเลยนะครับก็ดูเอาฮะโอ้โหชนะชนะชนะรวดนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่ในฟอร์มที่มั่นใจสุดๆนะครับแม้ว่าวันนี้ต้องไปเยือนนะครับก็ดูครับ ฟอร์มไปเยือนครับโอ้โห กี่นัดเนี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นัดนะครับโดยประมาณนะครับสะดุดแพ้แค่เกมเดียวนะครับไปแพ้กับเอเวอร์ตันนะครับเมื่อเดือนสี่นู่นเลยนะครับผม โอ้ฟอร์มนะครับทั้งในบ้านทั้งไปเยือนครับฟอร์มยังคงดูอันตรายครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลต้องบอกว่าเป็นบอลไม่ผลนะครับแม้ว่าเหย้าหรือเยือนนะครับณตอนนี้นะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ โอ้โหดูไม่ยากเลยนะครับลิเวอร์พูลนะครับกับกำแพงที่เปิดมาแค่ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง เนี่ยกำแพงไหนก็ได้ผมบอกเลยนะครับ อืม ลิเวอร์พูลยังไงวันนี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับอืมเจอกับสเปอร์ที่ดูจากทรงเกมเมื่อล่าสุดนะครับที่เจอกับแมนยูก็ยังคง นะครับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อืมก็ต้องพูดตรงๆนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหฟอร์มเขาร้อนแรงอยู่แล้วนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจด้วยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ให้มองไปทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับกำแพงไหนก็ได้ผมบอกเลยนะครับส่วนสองแรกก็ใส่ได้นะครับสองระบบไปเลยนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับสองแรกก็ใส่ได้นะครับหน้าบ้านก็ให้เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับสองระบบจัดไปได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะนะครับส่วนคู่อื่นนะครับที่เป็นตัวเน้นตัวเต็งนะครับอาจจะอยู่ในนอกลีกไม่ใช่ฟุตบอลกระแสนะครับแต่ว่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับก็ต้องตามมาในครอบครัวนะครับในครอบครัวเราเนี่ยนะครับมีบอลสดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับรวมถึงบอลโครงการนะครับบอลตัวเน้นตัวเน้นตัวเต็งนะครับ โอ้โหบอลโครงการสามโครงการสี่โครงการห้าโครงการหกโครงการเจ็ดมีให้หมดทุกๆวันนะครับบอกเลยกันว่า สดชื่นทุกวันอ่ะสำหรับในครอบครัวนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับก็ฝากไว้สักนิดนึงนะครับ แอท ซี อาร์ ยู เอฟ เอ นะครับวงเล็บว่ามีแอดด้วยนะนะครับผมอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเพื่อนๆ แอท ซี อาร์ ยู เอฟ เอ นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปต่อกันในครอบครัวแล้วนะครับผมขอบคุณทุกทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ